สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเรามาอยู่แปลงกล้วยหอมนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมครับนายพงษ์นรินทร์อินยพรหมครับน้องเฟิร์สนะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมบริษัท BASF ไทยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับพี่
สุชาดายี่ตันค่ะ อยู่บ้านหนองชุมแสง ตำบลท่าไม้ลวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับผมก็ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็เป็น จังหวัดที่มีกล้วยหอมค่อนข้างที่จะเยอะ เป็นพืชเศรษฐกิจก็ว่าได้นะครับผมโรคที่พบในกล้วยหอมหลักๆนี่คือโรคอะไรครับผม
ใบแห้งค่ะ
ใบแห้งก็คือซิกาโตก้านะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ แล้วก็การรักษาทั้งใบทั้งลูกเนี่ย ปกติใช้ยาตัวไหนอยู่ครับผม
ก็ใช้ยาทั่วๆไปในท้องตลาดนี่แหละค่ะ
ก็จะเป็นยากลุ่มพื้นๆที่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับผม
ค่ะ
โอเคผมเป็นเดี๋ยวผมถามต่อไปครับว่า ถ้าใช้ตัวคาบริโอโกแล้วครับ ใช้แล้วเห็นผลยังไงบ้างครับผม
ก็ตอบรับดีนะคะ คือว่าได้ทดสอบกันในการใช้ ย
คาบริโอโกนะครับ
าตัวนี้แล้วก็ได้ผลดีอะค่ะ
ฉีดในช่วงไหนได้บ้างครับ ช่วงใบได้ไหมช่วงผลได้ไหมครับ
ช่วงใบได้แล้วก็ ฉีดลูกได้ค่ะ
ไม่มีการ toxic นะครับเนาะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
โอเคครับ แล้วอัตราที่ใช้อยู่เท่าไหร่ครับผม
ก็20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
เป็น 20 ซีซีต่อน้ำ
ถ้าถัง 200 ลิตรก็ประมาณ 200 ซีซี
20 ลิตรนะครับ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับผม
ค่ะ
ก็ฉีดได้ทั้งช่วงใบและลูกนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ ผมอยากจะให้พี่สุชาดานะครับผมฝากถึง คนที่ประสบปัญหากับเกี่ยวกับโรคซิกาโตก้าอยู่ให้หันมาใช้ในตัวของคาบริโอโกตัวนี้หน่อยครับผม
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง คนที่อยู่รอบข้างใกล้ๆบ้านแถวๆนี้ก็ถ้าดูแล้วเห็นผลดี ก็ใช้ยาตัวนี้ได้ผลดีนะคะ
โอเคครับ แล้วก็ถามอีกคำถามสุดท้ายครับผม คะแนนเต็ม10ครับ เจ๊สุชาดาให้เท่าไหร่ครับผม
ให้10เต็มเลยค่ะ
ให้10เต็ม10นะครับผม
ค่ะ
โอเคครับผม ก็วันนี้ต้องบริษัท BASF ไทย ต้องขอขอบคุณเจ๊สุชาดามากนะครับ ที่ ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
BASF. We create chemistry.